ด้นด้นมาแล้ว
สวัสดีครับนักศึกษา วันนี้เราจะมา เรียนรู้ Logic Gate เบื้องต้นนะครับ โดยใช้ โปรแกรม Circuit Wizard เริ่มต้นนะครับ ก็มาศึกษา การทำงานของ วงจร Logic Gate สี่ ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็น AND Gate นะครับ อันนี้ AND Gate ตัวที่ สอง ตัวนี้ Invert นะครับ หรือ Inverter นะครับ ตัวนี้เป็น Exclusive NOR นะครับ Exclusive NOR อันนี้เป็น probe นะครับ probe ที่จะทำการวัด <coughs> สัญญาณณจุดต่างๆ ซึ่งเราสามารถเคลื่อนย้ายไปได้นะครับนะ probe ตรงนี้ก็สามารถเคลื่อนย้ายไปได้นะครับ วัดตามจุดต่างๆได้ <coughs> ถ้าจะศึกษาการทำงานของวงจรนี้เราก็ต้องสั่ง run โปรแกรมนะครับ สังเกตว่าจุดแดงก็คือ Logic หนึ่งนะครับ จุดแดงที่เกิดขึ้น สังเกตว่าผมขยายวงจรขึ้นมาโดย ทำง่ายๆ เพียงแค่หมุนเมาส์นะครับ หมุนเมาส์ แล้วก็ สังเกตว่าจุดแดงๆ พวกนี้จะเป็นจุดที่ บอกสถานะ logic นะครับ แล้วก็อันนี้คือ Input สังเกต สีเป็นหลักนะครับ นี่ป้อนหนึ่งนะครับ อันนี้ป้อนหนึ่งเห็นไหมครับ ป้อนหนึ่งหนึ่งเมื่อไหร่ and จะเป็นหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สถานะเป็นหนึ่งแต่เมื่อถูก invert ไป ในเมื่อตัวนี้เป็นหนึ่งนะครับ ถูก invert ไปตรงนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับ ตรงนี้ก็ดับไป ไฟ output ก็จะไม่ติดนะครับ ป้อนหนึ่งอีกนะครับ ตรงนี้เป็นหนึ่งรออยู่ แต่ตรงนี้เป็นศูนย์ตรงนี้ศูนย์นะครับ ศูนย์เป็นหนึ่งเห็นไหม <coughs> ผ่าน exclusive นะครับ exclusive NOR ก็จะ ตรงนี้เป็นหนึ่งพร้อมอยู่แล้วก็หนึ่งฝั่งนี้นะครับ อืม อันนี้เป็นศูนย์ ออกศูนย์นะครับ เพราะเราต้องไล่ตามสถานะ Logic Probe